อ่ามาดูข้อสาม โจทย์บอกว่า ถ้า ไซน์ เก้า เอ็กซ์ บวก หก ไซน์ เจ็ด เอ็กซ์ บวก สิบเจ็ด ไซน์ ห้า เอ็กซ์ บวก สิบสอง ไซน์ สาม เอ็กซ์ ส่วนด้วย ไซน์ แปด เอ็กซ์ บวก ห้า ไซน์ หก เอ็กซ์ บวก สิบสอง ไซน์ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่งส่วนสาม แล้วค่า tan x ยกกำลังสองเท่ากับเท่าใด ดูโจทย์ข้อนี้ดู เห็นแล้วตกใจวะแบบไซน์อะไรโอ้ยบวกกันหมดเลยมุมอะไรก็ไม่รู้เราไม่รู้จักเลย เวลาน้องๆเห็นโจทย์พวกแบบนี้แบบมุมอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จักแล้วดูแบบ เออเยอะๆแบบเนี้ย ส่วนใหญ่เป็นโจทย์ตรีโกณแบบแนวที่ต้องจัดรูปก่อนนะอืมคือเราต้องพยายามจัดรูปให้อยู่ในรูปที่สวยงามเลยแบบเนี้ย แล้วมันก็จะทำให้เราสามารถทำออกมาได้ แล้วมันก็จะตัดตัดกันเองสุดท้ายก็จะได้ค่าแบบง่ายๆออกมาเลย พวก สไตล์แบบนี้นะ อืมเราต้องพยายามทำโจทย์เยอะๆแล้วเราก็จะ สามารถหาพวกทริคอะไรแบบนี้ได้อ่ามาเริ่มทำกันเลย อ่ะอันนี้พี่ให้ให้ ความรู้ตรีโกณนิดนึงแค่นี้น้องๆก็จะทำข้อนี้ได้แล้ว สิ่งที่ต้องใช้ในข้อนี้นะก็มีแค่ อ่ะมาดู เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของตรีโกณ เอกลักษณ์กำลังสอง คือพวก y กำลังสอง a บวก cos กำลังสอง a เท่ากับหนึ่ง แล้วถ้าเราเอา sin กำลังสองหารตลอดเราเอา cos กำลังสอง หารตลอดมันก็จะได้กลายเป็นพวกนี้ตามมาถูกต้องไหม นอกจากนี้เรายังต้องรู้อะไรเพิ่ม อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้คือแค่ เปลี่ยน ผลบวก ให้กลายเป็นผลคูณ อันแรกคือ ไซน์บวกไซน์ ได้สองไซน์คอส เดี๋ยวพี่เขียนก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยอธิบายนะ ไซน์ลบไซน์เท่ากับ สอง ไซน์บวกไซน์ได้สองไซน์คอส ไซน์คอสไซน์ได้สอง คอสไซน์ cos บวก cos ได้ สอง cos cos แล้วก็ cos ลบ cos ได้ลบสองไซน์ไซน์ อันนี้คือวิธีจำนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะมาสอนว่าวิธีจำแบบนี้มันคืออะไรบ้าง อันแรกคือไซน์บวกไซน์คือไซน์ที่มุมต่างกัน อ่ะ พี่จะให้อันนี้เป็น มุม A แล้วกันข้างหน้าเป็นมุม A อันนี้พี่แค่สอนวิธีจำเฉยๆนะ แล้วตัวหลังเป็นมุม B แล้วกันนะ น้องๆจะเห็นได้ว่ามันเป็นมุมที่ต่างกันถูกต้องไหม อันนี้ไซน์มุม A ไม่ใช่ยกกำลัง A นะ มันคือมุม A ก็เหมือนกับไซน์สามสิบนั่นแหละ แต่เป็นไซน์ A โอเคปะ อันนี้คือไซน์ A บวกกับไซน์ B ได้สองไซน์ cos อ่ะ พี่ให้หลังไซน์ตัวนี้ หลัง cos หลัง cos หลังไซน์นี้ เป็นสี่เหลี่ยมสีส้ม แล้วก็พจน์หลังสุดเป็นสามเหลี่ยมสีแดง อ่ะ แล้วพจน์สี่เหลี่ยมสีส้มเนี่ย มันคือการเอา A และ B มาบวกกัน หารด้วยสอง โอเคปะ ส่วนสามเหลี่ยมสีแดง คือการเอา A ลบ B หารสอง เนี่ย สิ่งที่น้องๆต้องจำก็มีแค่นี้เอง การเปลี่ยนผลบวกเป็นผลคูณ sin A บวก sin B เท่ากับสอง sin half sum cos half diff sin A ลบ sin B เท่ากับสอง cos half sum sin half diff half sum คือผลบวกหารสอง half diff ก็คือผลลบหารสอง ต่อไป cos บวก cos cos A บวก cos B เท่ากับสอง cos half sum cos half diff cos A ลบ cos B เท่ากับลบสอง sin half sum sin half diff แค่นี้แหละวิธีจำง่ายๆ คือ sin บวก sin ได้สอง sin cos sin ลบ sin ได้สอง cos sin cos บวก cos ได้สอง cos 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 ลบ cos ได้ลบสอง sin sin แค่นี้แหละ ได้นะ อ้าว มาเริ่มทำเลย รู้แค่นี้น้องๆก็ทำข้อนี้ได้แหละ สบายมาก อ้าวมาดูกันก่อน อันนี้มันก็ไม่ได้หมูขนาดแบบเออมาถึงใช้สูตรนั้นเลย มันก็ไม่ได้ปะถูกต้องไหม เราต้องมาทำแบบนี้กันก่อนมาดูพี่จะ อ่ะจากไซน์ เก้า เอ็กซ์ บวกหก ไซน์ เจ็ด เอ็กซ์ บวก สิบเจ็ด ไซน์ ห้า เอ็กซ์ บวกสิบสอง ไซน์ สาม เอ็กซ์ ส่วนด้วย ไซน์ แปด บวกห้า ไซน์ หก เอ็กซ์ บวกสิบสอง ไซน์ สี่ เอ็กซ์ อ่ะแล้วเราก็เปลี่ยนรูปมัน อย่างพี่จะจัดเป็นกลุ่มแบบนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการทำมากขึ้น น้องๆอาจจะงง เอ้ย มายังไง อันนี้น้องๆก็ต้อง ฝึก ลองทำโจทย์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้องๆก็จะจับพวกสไตล์พวกนี้ได้เอง เห็นความสวยงามอะไรไหม ไม่ เขียนไว้ก่อน บวกสิบสองไซน์ ห้า เอ็กซ์ สิบสองไซน์ สาม เอ็กซ์ ได้แบบนี้ไหม จัดกลุ่มแล้ว อันนี้คือหกไซน์ เจ็ด เอ็กซ์ เราเอามา ตอนแรกมาเอามาพจน์เดียวก่อน ก็เหลือห้าพจน์ ถูกต้องไหม ก็ได้กลายเป็นห้าไซน์ เจ็ด เอ็กซ์ อันนี้ก็เอาห้ามาเหมือนกันเพื่ออะไร นี้เศษส่วนข้างล่างคือก้อนนี้นะ พี่จะละไว้ น้องๆรู้ใช่ไหมว่ามันคือก้อนนี้นะ โอเค ต่อไป นี่ อันแรก โอเค พวกนี้ดึงได้ใช่ไหม ดึงห้าออกมา พจน์นี้พจน์ก้อนสุดท้ายก็ดึงสิบสองออกมา เห็นอะไรหรือยัง โพสข้างล่างเหมือนเดิม พี่ยังไม่ได้ทำอะไรมันเนาะ นี่ไง พอเราได้แบบนี้เราก็จะสามารถใช้ตรีโกณที่เปลี่ยนผลบวกเป็นผลคูณได้แล้ว อ่ะ มาทำต่อ ข้อนี้มีแต่ไซน์บวกไซน์ใช่ไหม ไซน์บวกไซน์สูตรอะไร ไซน์บวกไซน์ได้สองไซน์คอสใช่ปะ นี่ไง ใช้แค่ไซน์บวกไซน์ด้วยนะ ไม่ยากเลยปะ อ่ะ มาเริ่มบวกกัน ไซน์บวกไซน์ได้สองไซน์คอส ก้อนแรกเป็น half sum ก้อนที่สองเป็น half diff ถูกต้องไหม น้องๆก็ทำตามไปเลยนะ อันนี้เราก็แค่เอาเปลี่ยนแปลงจากไซน์บวกไซน์ให้อยู่ในรูปผลคูณก็คือกลายเป็นสองไซน์คอส แล้วก็ก้อนแรกหลังไซน์ก้อนแรกก็จะเป็น half sum ส่วนหลังคอสก็จะกลายเป็น half diff จากสูตรที่พี่สอนไปตอนก่อนเราเริ่มทำโจทย์กันใช่ไหม อืม อ่ะ เหลือพจน์หนึ่งก็คือก็มีสองคูณข้างหน้าด้วย สองมาจากไหน ก็คือสูตรมันคือไซน์บวกไซน์ได้สองไซน์คอสใช่ไหม ก็นั่นแหละ สองก็มาจากสูตรนั่นแหละ เออ แล้วอันนี้ก็มีห้าอยู่แล้ว เราก็เลยต้องเอามาคูณกันด้วย ถูกต้องไหมข้างล่างพี่ก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรมันเนาะ พอได้แบบนี้เราจะได้เป็นอะไรบ้าง อันแรก ก็พวกนี้ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกหารสองก็กลายเป็นแปด คอสล่ะ เก้า x ลบ เจ็ด x ก็เหลือ สอง x สอง x หารสองก็เหลือแค่ x เดียว ต่อไป สิบสองส่วนสอง เจ็ดลบห้าเหลือสองส่วนสองกลายเป็นอันเดียว แล้วก็ต่อไป ห้าบวกสามเป็นแปด หารด้วยสองกลายเป็นสี่ ก็คูณด้วย cos x เหมือนเดิมใช่ไหม อ่า ข้างล่างก็ไม่ยุ่งมัน พอได้แบบนี้เราได้อะไรต่อ เห็นสิ่งที่เหมือนกันของทุกพจน์ไหม คือทุกพจน์จะมี cos x ถูกต้องไหม เราก็ดึง มีสอง cos x เราก็ดึงสอง cos x ออกมา ก็จะได้กลายเป็น พจน์แรกก็เหลือแค่ sin แปด x พจน์ที่สองก็เหลือแค่ห้า sin หก x และข้อสุดท้ายก็เหลือแค่สิบสอง sin สี่ x เห็นอะไรหรือยัง ข้างล่างที่เราไม่ได้ยุ่งกับมันเลยคืออะไร อ่ะ มาเขียน เห็นความสวยงามหรือเปล่า เห็นใช่ไหม คือมันนี่เลย เหมือนกันเป๊ะ ตัดได้ แล้วเขาบอกว่าอะไร เท่ากับหนึ่งส่วนสามด้วย นี่ไงเราได้ค่าอะไรออกมาแล้ว หืม ได้แล้วใช่ไหมว่า สอง cos x เท่ากับหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้น cos x เท่ากับหนึ่งส่วนหก จากอันนี้โจทย์ต้องการอะไรแทนกำลังสอง x เราใกล้ได้แล้วปะ ถูกต้องไหม อ่ะ แล้วจาก cos x เท่ากับหนึ่งส่วนหก แล้วถ้าเราต้องการหา cos กำลังสอง x ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสามสิบหกใช่ไหม แล้วก็จากเอกลักษณ์กำลังสองจะทำให้เราหาค่าไซน์กำลังสอง x ได้ด้วยใช่ปะได้แบบนี้ไหม คือเราได้หาค่า cos x ออกมาได้แล้ว จากการจัดรูปและจากค่าที่โจทย์กำหนดให้มา เราก็ได้ว่า cos x เท่ากับหนึ่งส่วนหก เมื่อเอามายกกำลังสอง เราก็จะได้กลายเป็น cos กำลังสอง x แล้วก็จากเอกลักษณ์กำลังสองของตรีโกณ คือไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ก็จะทำให้เราหาค่าไซน์กำลังสองได้ และน้องๆก็น่าจะรู้ว่าแทนคือการเอาไซน์ส่วนด้วย cos ถูกต้องไหม โจทย์ต้องการแทนกำลังสอง x ส่วน แสดงว่าแทนกำลังสอง x ก็ต้องเท่ากับ ไซน์กำลังสอง x ส่วนด้วย cos กำลังสอง x เราได้แล้วใช่ไหมในสิ่งที่ต้องการสิ่งที่โจทย์ถามไซน์กำลังสอง x เราได้สามสิบห้าส่วนสามสิบหก ส่วน cos กำลังสอง x เราได้หนึ่งส่วนสามสิบหกก็จะกลายเป็นอะไร เห็นอะไรยังสามหกก็ตัดกับสามสิบหกใช่ไหม ข้อนี้ได้แล้วคำตอบคือสามสิบห้าแค่นี้แหละข้อนี้ ข้อนี้ก็คืออาศัยประสบการณ์การทำโจทย์ของน้องๆน้องๆต้องพยายามจัดรูปตรีโกณให้อยู่ในรูปที่สวยงามได้ และน้องๆก็จะต้องสามารถเปลี่ยน ผลบวกของตรีโกณให้กลายเป็นอยู่ในรูปของผลคูณแทนเพื่อง่ายต่อการ จัดรูปมันเนาะ ข้อนี้ก็ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรือว่ายากก็ไม่รู้เนาะเพราะเราต้องแบบพยายามคิดจัดรูปมันให้ได้ถูกต้องไหมอืมข้อนี้ก็มีแค่นี้แหละ